สวัสดีวัยรุ่นงบน้อยแต่อยากแรงนะครับทุกท่านเอาวันนี้มาตอบคอมเมนต์ของเจ้าหนูคนนี้ก็แล้วกันเด้อนะครับเขาอยากแรงแต่ว่าเขากลัวรถเปลืองน้ำมันนะครับเขาบอกว่ารถเวฟ100ถ้าไปใส่คาบูเวฟ125เนี่ยมันจะแดกน้ำมันมากกว่าเดิมหรือไม่นะครับอ้าวทีนี้ผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าสาเหตุที่นะครับส่วนมากเขาแปลงคาบูเขาแปลงทำไมนะครับแล้วแปลงแล้วนะครับได้อะไรตามมานะครับมันมีเหตุผลนะครับและก็สิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนที่เราจะทำการดัดแปลงคาร์บูเรเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเรามีการดัดแปลงคาร์บูเรเตอร์นั่นหมายความว่าคุณอยากแรงนะครับแต่การที่รถจะแรงคุณก็ต้องแลกมาด้วย the money ในกระเป๋าโซ่งเรานี่แหละนะครับคุณต้องเปลืองน้ำมันแน่นอนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆไปฟังนะครับก่อนที่จะบอกว่ามันเปลืองนะครับอยากให้เพื่อนๆไปฟังอยากให้เพื่อนๆทำความเข้าใจนิดนึงสำหรับการดัดแปลงคาร์บูเรเตอร์นะครับทุกท่าน เมื่อเราพูดถึงคาร์บูเรเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆก็จะมองเห็นตรงที่เป็นปากคาร์บูเรเตอร์มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแมนบอเบิ่งได้หำเบิ่งได้เบิ่งได้หำหน่อยนะครับฟังดีๆนะครับอ้าวดูดีๆนะครับปากคาบูมันใหญ่ขึ้นจริงไหมนะครับแล้วก็นะครับอันนี้คาบูยังไรนี่อันคาจิวะสเตล่ามั้งพี่น้องนะแต่จำบ่ผิดนะครับปากมันก็จะน่าจะเท่าๆกันกับ RXZ ประมาณนี้แหละนะครับแม่นบ่ล่ะเดาไปสั้นเหรอพี่น้องนะครับอันนี้เป็นของตระกูลเวฟเอาดากมันตัวนี้บอยทั้งหน้าเอานี่ทั้งหน้าพี่น้องนะครับเห็นไหมตระกูลเวฟอันนี้เวฟ100นะเวฟ110พี่น้องนะครับเวฟ110ปากเท่ากันนะครับเวฟ110ปากเท่ากันกับเวฟ100แต่นะครับลูกเร่งเวฟ110ใหญ่กว่านะครับชัดเจนเลยนะครับอยู่ใส่เวฟ100นี่ ใหญ่กว่ากันเริ่มเทิมเลยนะครับพี่น้องนะครับสำหรับลูกเร่งเอา นะครับอันนี้ก็คือลูกเร่งนะครับรูลูกเร่งเห็นว่ามันใหญ่กว่ากันครับเวฟ100นะครับอันนี้เวฟ100อันนี้เวฟ110อันนี้น่าจะคาจิวะนะทีนี้ ในขณะที่ปากคาร์บูเรเตอร์มันใหญ่ขึ้นแมนบอปากคาร์บูเรเตอร์มันใหญ่ขึ้นนะครับ อากาศที่เข้ามันต้องเข้าเยอะกว่าแมนบอนะครับอากาศเข้ามาจ่อเข้ามารอนะครับมันต้องเข้ามาเยอะกว่าคาบูเล็กอยู่แล้วทีนี้ลูกเร่งที่ใหญ่นะครับลูกเร่งที่ใหญ่เริ่มเทิมนี่ที่ใหญ่เริ่มเทิมนี่ ลูกเร่งคือประตูเปิดปิดให้อากาศเข้ามากเข้าน้อย ในขณะที่ปากใหญ่ลูกเร่งใหญ่ เวลาเรายกลูกเร่งขึ้นปั๊บบิดคันเร่ง ปริมาตรอากาศไหลเข้าไปเยอะใช่ไหมนะครับลูกใหญ่ปากใหญ่นะครับลูกเร่งใหญ่ปากคาบูใหญ่บิดคันเร่งปั๊บอากาศเข้าไปเยอะในขณะที่อากาศเข้าไปเยอะเข้าไปหลายเติบนั่นแหละนะครับ เข็มเร่งนมหนูมันก็ต้องใหญ่ตามเพื่อให้น้ำมัน กับอากาศมันผสมในอัตราส่วนที่พอดีนะครับถ้าหากว่าคาบูใหญ่ นะครับถ้าคาบูใหญ่น้ำมันเข้าน้อย นะครับคาบูปากคาบูใหญ่ลูกเร่งใหญ่น้ำมันเข้าน้อยเวลาเร่งรถมันจะวูบส่วนผสมมันจะบางลูกสูบมันจะแตก นะครับอันนี้วัยรุ่นต้องรู้นะครับในการที่เราจะดัดแปลงคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆเอาทีนี้ เราก็จะเข้าไปสู่เนื้อหาการที่ว่าการดัดแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงคาร์บูเรเตอร์นั้นทำให้รถของเรากินน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมจริงไหมกินมากกินน้อยแค่ไหนเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังได้หำบัดนี้ฟังดีๆเด้ออ้ายสิเว้าสู่ฟังน้องลาคำแพง อ้าวแน่นอนนะครับวัยรุ่นที่อยากจะแรงเขาจะใส่คาร์บูเรเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นโดยมีความหวังโดยมีแนวคิดว่าใส่ไปแล้วรถมันจะมีพลังมากขึ้นกว่าเดิมหลายร้อยหลายพันเท่าว่าสั้นพี่น้องเพื่อนว่านะครับอ้าวอยากให้เพื่อนๆเข้าใจซะใหม่นะครับจากการที่ผมจะเล่าดังต่อไปนี้อยากให้เพื่อนๆฟังดูดีๆแล้วนำไปเป็นแนวทางนำไปเป็นแนวคิดในการที่เราจะสร้างสรรค์โดยการดัดแปลงคาร์บูเรเตอร์ฟังนะ อันดับแรกเรามาพูดถึงเรื่องของอัตราเกียร์การกินน้ำมันก่อนนะครับแน่นอนครับคาร์บูเรเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แน่นอนคาร์บูเรเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นนมหนูที่ใหญ่ขึ้นมันก็ต้องจ่ายน้ำมันมากขึ้นในขณะที่รถมัน ในขณะที่คาร์บูเรเตอร์มันใหญ่ขึ้นจ่ายน้ำมันมากขึ้นรถมันก็ต้องกินน้ำมันมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับมันกินขึ้นอยู่แล้วหำ ถ้าโตอยากแห้ง นะครับถ้าโตอยากแห้งโตใส่คาบูเข้าไปโตก็ต้องทำใจว่ารถมันต้องกินน้ำมัน นะถ้าบ่อยากให้มันกินน้ำมันจอดไว้ใต้ตารางเฮียนนั่นแหละหำอีดีเสียอ้ายนะครับบ่ต้องเอาไว้ขี่หรอกถ้าย่านรถกินน้ำมันนะ ในเมื่ออยากแรงคุณก็ต้องแลกมาด้วยนะครับอัตราการบริโภคน้ำมันที่เพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ต้องทำใจนะครับ ทีนี้ ฟังดีๆฟังตรงนี้ฟังมองนี้บ้านี่น้องลา รถนะครับก็เหมือนกันกับคนเรา รถก็เหมือนกันกับคนเรามีหนึ่งปาก ต่อให้ปากของท่านใหญ่แค่ไหนกว้างแค่ไหนก็ตาม ฟังดีๆต่อให้ปากเจ้าใหญ่แค่ไหนก็ตามก็คือกันนี่แหละครับข้าบูนี่ปากใหญ่ปานใดก็สร้างมันเนี่ย นะครับแต่ว่าท้องเจ้าอ่ะท้องเจ้าซ้ำเก่าเนี่ยท้องเจ้าซ้ำเก่าโตเจ้าซ้ำเก่าเนี่ย เข้าใจปะนะครับต่อให้ปากใหญ่ปากกว้างมีอาหารมาจ่อปากท้องคุณมีอยู่แค่นี้ท้องเนี่ยท้องมีอยู่เท่าเดิม จะกินลงไปไว้ตรงไหนจะเอาไปไว้ตรงไหนครับ นั่นหมายความว่านะครับก็เหมือนกับคนเรานะครับต่อให้มีอาหารมากองเต็มตรงหน้าท้องเรากับเพาะเรามันมีอยู่แค่นี้จะให้กินทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็กินแค่พอตัวของมันกินแค่อิ่มของมันถามว่ามันจะกินเพิ่มขึ้นไหมมันกินเพิ่มขึ้นนิดเดียวนะครับทีนี้การที่คนเรานะครับจะกินเข้าไปเยอะได้เนี่ย นะครับการที่คนเราจะกินเข้าไปเยอะๆได้เนี่ยกินปุ๊บปากใหญ่ ท้องใหญ่ นะครับ การขับถ่ายก็ต้องดีนะครับ การขับถ่ายคืออะไรก็คือ ช่องพอร์ตไอเสียท่อไอเสียนะดังนั้นการที่ น้ำมันกับอากาศมันจะเข้าไปภายใน ห้องเผาไหม้ได้เยอะนะครับ มันจะเข้าไปได้เยอะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับปากคาบูนะครับพอมันเข้าไปแล้วมันจะกินเยอะกินน้อยก็ขึ้นอยู่กับความจุของกระบอกสูบหรือว่าลูกเล็กลูกโตนั่นเองนะครับแต่ทีนี้การที่ปริมาตรอากาศมันไหลเข้ามาภายในคาร์บูเรเตอร์มันจะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อนะครับควันไอเสียที่มันเผาไหม้เนี่ยมันถูกคายออกไปฝั่งไอเสีย หมดนะครับถ้าคายออกไปหมดมันก็เข้ามาใหม่ได้เยอะนะครับแต่ถ้าวาล์วไอเสียไม่ดีนะครับท่อไอเสียเล็กนะครับมันต้านกันไว้ไงนะครับไอที่จะเข้ามามันก็เข้าไม่ได้เพราะว่าไอตัวที่จะออกไปมันออกไปไม่ทันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การดัดแปลงรถแล้วมันไม่วิ่งมันไม่แรงมันไม่ balance กันนั่นเองนะครับเข้ากับออกมันไม่ balance กันนะครับอยากแรงท่านต้อง คาบูใหญ่เสือลูกแหวนใหญ่แคมใหญ่วาล์วใหญ่นะครับได้องศาท่อไอเสียก็ต้องใหญ่ด้วยนะครับมันต้องมีสูตรนะครับไม่ใช่ว่าเอาคาบูมาใส่แล้วรถมันจะแรงขึ้นเพียงอย่างเดียวนะครับมันบ่แม่นน้องลาเข้าใจไหมเด้อนะครับอ้าวนะครับเช่นเดียวกันกับคนนั่นแหละนะครับการที่คนเราจะกินได้เยอะถ้ากินเข้าไปแล้วท้องอืดถ่ายไม่ออกจะเป็นอย่างไรมันก็กินเพิ่มไม่ได้นะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่ นะครับไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นเนี่ยตระกูลมีโอเนี่ยที่เขาดัดแปลงคาบูไปใส่คาบูแดชคาบู n กันเยอะๆกันบ่อยๆนี่ลาลาฟังไว้ เห็นหลายๆคนเนี่ยเพื่อนฝูงนี่แหละนะครับน้องๆนุ่งๆนี่แหละนะครับมาถามหาถามข้อมูล รถผมมีโอใส่คาบูแดชใส่คาบู n ต้องใส่นมหนูเบอร์ใดต้องไล่นมหนูเบอร์ใดครับไอ้ นะครับนี่ก็คือคำถามที่ถามในกลุ่มช่างในช่อง YouTube เป็นประจำเลยนะครับผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งเลยว่า ต่อให้คาร์บูเรเตอร์ของท่าน ใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับต่อให้คาร์บูเรเตอร์ของท่านใหญ่แค่ไหนก็ตามผลสุดท้ายท่านต้องลดนมหนูลงมาเป็นเบอร์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับ standard ติดรถ นะครับยกตัวอย่างเช่น ของมีโอ ฟีโน่เนี่ยนมหนูเดิมๆเลยนมหนูเดิมๆเลยนะครับ38 110นมหนูเดินเบา38นะครับนมหนูหลัก110สุดท้ายไปแปลงคาร์บูเรเตอร์ไม่ว่าจะเป็นของ NSR ของแดดบ้างละของ KR บ้างละผลสุดท้ายก็ต้องไล่นมหนูกลับมาอยู่ในเบอร์ประมาณ96 98สำหรับนมหนูหลักนะครับสำหรับนมหนูเดินเบาบางคันก็อยู่ที่36บางคันก็อยู่ที่38เท่าเดิมมันก็ลงมาอยู่ประมาณเดิมๆครับเพราะว่านะครับรถมันจะกินน้ำมันเยอะกว่าเดิมอ่ะกินเยอะ มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าการที่เราป้อนน้ำมันเข้าไปเยอะส่วนผสมมันหนารถมันอ้วกน้ำมันนะครับมันก็กินไม่ได้นะครับสุดท้ายก็ต้องปรับลงมาในอยู่ในเกณฑ์พื้นฐานใกล้ๆเคียงกันกับ standard นะ นอกที่จากว่ารถของคุณจะเป็นรถแต่งรถแรงมีการระเบิดเชื้อสูบขยายเชื้อสูบใส่ลูกโตนะครับชักยาวนะครับลูกที่โตขึ้นนะครับมันก็ต้องดูดอากาศดูดน้ำมันเข้าไปเยอะนะครับยิ่งชักยาวนะครับปริมาตรห้องเผาไหม้กำลังอัดเนี่ยมันก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับเพราะว่าลูกสูบมันเลื่อนลงได้เยอะกว่าเดิมนะครับ พื้นที่ที่ดูดอากาศเข้าไปมันก็ต้องเยอะกว่าเดิมนะครับอันนี้แน่นอนแหละนะครับมันต้องปรับน้ำมันเพิ่มนะครับเพราะว่ามันดูดเข้าไปเยอะนะครับการจุดระเบิดมันก็จะจุดระเบิดรุนแรงกว่ามันก็จะได้อัตราเร่งที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับวันนั้นกินนะครับกินแน่นอนแต่ถ้าเป็นรถ standard เดิมๆถ้าท่านไปทำการดัดแปลงคาร์บูเรเตอร์มาเนี่ยนะครับถ้าท่านไปดัดแปลงแค่คาร์บูเรเตอร์มานะครับ ไม่ทำให้รถมันวิ่งแรงได้ขนาดนั้นหรอกนะครับดังนั้นนะครับคาร์บูเรเตอร์เดิมๆนะครับอยากให้ มันมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นก็นะครับเซตกรองอากาศใหม่สักนิดนึงอาจจะใส่กรองเปลือยยกเข็มเร่งปรับนมหนูนิดนึงนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนคาบูใหม่ก็ได้เซตแค่นี้นะครับแล้วก็ไปไล่ ทดโซ่สเตอร์หานะครับการทดโซ่สเตอร์นั้นก็มีผลกับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันด้วยนะครับการทดโซ่สเตอร์นั้นเราก็ต้องดูน้ำหนักของคนขับด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเห็นเขาใส่เล็กก็เล็กตามนะครับมันไม่ได้ก็ต้องดูที่น้ำหนักของคนด้วยนะครับเพื่อนๆเอานะครับหำหน่อยนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะถ้าเป็นรถเดิมๆนะครับอย่างเช่นเวฟร้อยที่ถามมานี่ที่ถามอ้ายมานี่เนาะ เป็นเวฟร้อยนี่อ้ายว่า <laughs> เอาแบบนี้ซะ เปิดกรองออกรถเปิดกรองออกแล้วเปลี่ยนนมหนูแล้วก็ยกเข็มเร่งรถเด้อนะครับเวลาแล่นไปข้างหน้านี่แรงดันลมมันดันเข้าคาบูเองนี่โอ้ยเข้าหลายกว่าไปใส่ปากคาบูใหญ่คุณเด้น้องล่ะนะครับเอาลองเฮ็ดเบิ่งแบบนี้สิบ่ดีกว่าบ่ต้องไปซื้อคาบูใหม่นะครับเพียงแค่ไล่นมหนูใหม่นะครับไล่นมหนูใหม่แล้วก็ยกเข็มเร่งนะครับเวลาขับไปแรงดันอากาศมันดันเข้าที่หน้าคาบูเหมือนรถติดเทอร์โบผู้เด้อ นะครับ เอาลองไปพิจารณาเบิ่งเอาน้องหลา อ้ายก็เว้าไปซั่นละนะครับ ที่เว้ามานี่นะครับ อาจจะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมก็นะครับ ถือว่าเป็นสีสันนะครับ เพิ่มสีสันในการถ่ายทำคลิปก็แล้วกันนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยที่ใช้วาจาไม่เหมาะสมเด้อนะครับ เอา คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หำน้อย เอาไปคิดเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ เวฟ 100 นะครับ รถซีซีเท่าไหนมันก็วิ่งได้อยู่ประมาณนั้นแหละนะครับ บวกลบไม่เกิน 10 นะครับ จะอยู่ประมาณนั้นแหละหำน้อยนะครับ ฟังเอานะครับ ไปพิจารณาเอาเด้อ เอา คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ